ครับตบตีกันนะครับมีปัญหากันนะครับก็โทรมาหาเรานะครับโทรมาฟ้องเรานะครับโทรมาบอกว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วอยากจะกลับมาหาเรานะครับซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยกลับมาไหม ผมนึกออกแล้วครับว่าตะกี้ถึงที่ผมพูดว่าวันนี้เนี่ยนึกนึกถึงอะไรบางอย่าง หลายๆคนผมเชื่อว่าข้างบนนะครับที่ที่ตอนนี้ยืนอยู่ข้างบนเนี่ยนะฮะแล้วก็ชั้นสองชั้นสามขึ้นไป ข้างบนนั้นนะเขามองลงมาเนี่ยเขาจะเห็นภาพภาพหนึ่งนะครับ นะก็คือภาพของ ใครสักคนหนึ่งนะครับที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นเหมือนกับคนที่ถือไมค์นะฮะแล้วก็คอยพูดอะไรบางอย่างให้ทุกคนได้ฟังโอเคถ้าได้ยินเสียงเพลงโอเครู้ว่ามันเป็นไม่ได้คอนเสิร์ตแน่นอนถูกไหม คงไม่คิดว่าเป็นตลาดสดแน่นอนนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ยินเสียงเพลงล่ะถ้าอุดหูไว้ ลองเดาซิว่าเขาจะนึกถึงอะไร เคยเห็นเคยเห็นในนี้ไหมฮะเหล่าสมาคมแม่บ้าน มานั่ง แล้วก็ นั่งฟัง อะไรนะ นั่งฟังวาทกถาหรือไม่ก็นั่งฟังอะไรนะเขาเรียกอะไรอะเทคนิคการลงหุ้น อยู่บ้านไงสามีไม่ค่อยให้ทำอะไรอยู่บ้านก็เลยแบบทำอะไรดีนะเออเล่นหุ้นแล้วกันนะครับแล้วก็นั่งอ๋อนั่งฟังเออกลับไปก็อ่ะตัวนี้แหละจิ้มเจ๊ง ใช่ไหมอยู่นี่มีใครเล่นหุ้นบ้างไหมครับ ไม่มีนะนะครับอาชีพเสริมของทุกคนตอนนี้เนี่ยนะครับคือติดตามศิลปินเขาเรียกว่าเป็นติ่ง นะ เอาละนะครับแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่า หนึ่งเพลงตะกี้นี่เป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้ม Calling Love นะครับแล้วก็หลายๆคนคงจะเคยได้ฟังบ้างนะครับแต่ผมว่าเพลงต่อไปเนี่ยนะฮะผมค่อนข้างมั่นใจว่า ตอนนี้ทุกคนน่าจะร้องได้บ้างแล้วล่ะนะครับเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ ผมชอบมากเพลงหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นเพลงที่ดีมากๆเพลงหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เคยผ่านวัยรุ่นมาก่อนมีใครเคยผ่านวัยรุ่นมาก่อนบ้างครับยกมือขึ้นหน่อยครับ ผ่านมาแล้วเหรอ ยกขึ้นปุ๊บพลาดเลยนะครับ ยกขึ้นปุ๊บแก่เลยทันทีนะครับใครใครเคยมีความรักบ้างครับ ไม่มีเลยเหรอ คนที่ Terminal อ่า Terminal Twenty One นี่คือเป็นคนโสดหมดเลยเหรอครับ น้องเคยมีความรักไหมจ๊ะ ไม่มีเหรอไม่มีจริงอ่ะ เดี๋ยวเจอกันหลังไมค์นะ นะ อะไรนะครับ ยังไม่ทันรักเลยมีลูกแล้ว โทษนะครับ เด็กๆเยอะนะครับเด็กๆเยอะ เดี๋ยวเขาจะเอาไปทำเป็นแบบอย่างนะ แต่ยังดีครับที่ไม่ทันรักแต่มีลูกนะครับ เนี่ยรักประมาณสามสิบแล้วนะฮะ แต่ยังไม่มีลูกเลยนะครับ หัวเราะอะไรกันเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับก็คนที่ไม่เคยมีความรักนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะ เคยมีประสบการณ์นะครับตอนวัยเรียนนะครับมีใครเคยเรียนหนังสือบ้างครับยกมือขึ้นหน่อย ไม่ยกหมายความว่าไง คนที่เคยเรียนหนังสือมาต้องแบบต้องอาจจะเคยเจอความรู้สึกแบบชอบใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในห้องเรียนเดียวกันกับเรา หรือไม่ก็เดินไปโรงอาหารแล้วแบบโอ้โห คนนี้มันใช่อ่ะนะแล้วก็เดินตามเข้าไปสักพักหนึ่งก็อ้าวมากับแฟนนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับความรู้สึกแบบนี้มันจะมีอยู่เสมอนะครับในช่วงวัยรุ่น ใครที่คิดว่าตัวเองเป็นวัยรุ่นอยู่ต้อง จำความรู้สึกนี้ได้นะครับ ส่วนใครที่เลยวัยรุ่นมาแล้วก็ต้องมีความรู้สึกแบบนี้บ้างเนี่ยจำไม่ได้บ้างนะครับ เพราะงั้นเราลำลึกกันด้วยเพลงนี้ครับ เพลงนี้อยู่ในอัลบั้มที่ชื่อว่า Project Love Pill by Fong Beer ครับ